ตอนนี้ไฟมันก็ไม่มืดหรอก
มันก็ไม่มืดอะพอดูได้
แต่มันกลางคืน ใช่ไหม
ทีนี้แสงไฟมันสะท้อนไง
มันจะมีรถทำมาหาแดกเลย บอกแม่เลย ซื้อใหม่
ก็จะเอากลับไปอยู่ด้วยอ่ะกลับไปอยู่ทำงานด้วยแล้ว
นี่ ที่ไหน
ที่ปทุมค่ะนี่ก็ขี่รถมาจากปทุมนะคะเนี่ย
อะไร
ใช่ค่ะ กลับไปทำงานด้วยแล้ว
เหมือนลูก เมื่อคืนกลับตี 4แต่ลูกรุ่นใหญ่ไว้บ้านรุ่นน้องรุ่นหลังเยอะ
ถ้าเราสงสัยผิดก็แล้วไปไงแต่เราก็สงสัยคือว่าทำไมรถอ่ะมันจอดสอง
เรามีสิทธิ์สงสัย
ใช่รถมันจอดอยู่สองคันแต่
แต่พฤติกรรมอีกเรื่องใช่ไหม
ทำไมมันเอาของเจ้าออฟเจ้าเทพนะเพราะมันจอดอยู่สองคันน่ะนะแต่เลื่อยคันหนึ่งไง นี่ เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่มันต้อง
มันน่าสงสัยไง
ถ้ามันออกด้านนี้มันต้องเห็นแล้ว ถ้าไม่ออกด้านนี้เองจะไปวนอยู่ในนั้นเราจอดฝากไว้ตึกไหนเดินดูให้ครบทุกตึก
วันนั้นผมก็เดินดูกันแล้วให้รปภช่วยเดินดูอะไม่เจอ
แสดงให้รอโอ๊ยกาแฟเดี๋ยวแป๊บนึงนะแค่ดูกล้องไปนะเดี๋ยวแม่ไปซื้อกาแฟ
เครื่องมือลงไปไหนมันวะ ทีมเนี่ย แม่เขามีสิทธิ์บ่นอยู่แล้ว แต่เรารู้ว่าเรามียังไง
ใช่
แต่มันหายเนี่ย
รู้จักมันมาเป็น10 ปีแล้วเนี่ยแหละรถผมเนี่ย
รถวิ่งได้ละ เบอร์ 9เนี่ย
ถีบมันถีบอยู่
อ๋อมันดันออก
มันดันออก
กล้องทะเบียนรถมันจะมองไม่เห็น เองขยับมาทางนี้ถึงให้แม่เขาถ่าย
เอาไหม
3 เอารถผ่าน มันมีสาวไอ้ตึกเนี้ยเราแดงอยู่ตึกไหนนี่อยู่ตึกเนี้ย
ก็มานั่งตึกไอ้บ้านเนี่ยครับผมวิ่งไลน์แมนเสร็จ เหมือนมันขี่เข้าไปก่อนหน้านี้เลยนะแล้วมันก็ขี่ออกมา
มันขี่ย้อนไปย้อนมาไง
จอดเราต้องระวังตัวเองด้วย ให้เราระวังตลอดเพราะเราเขาจะมารับผิดชอบ ถ้าจอดหายนี้มันไม่มีหายมาเป็นปีๆแล้วเนี่ย
ไม่เห็นป้ายทะเบียนเลย
นี่ไฟสว่างดี
ไฟมันไม่ค่อยสว่าง
สว่างแล้วเนี่ย
สว่างจัด
สว่างตอนนั้นอ่ะแต่มันมองไม่เห็นนะ
สว่าง
มองไม่เห็น
แต่มันก็สว่างนะ โหมันนั่งใส่หมวกกันน็อกเลยดีกว่า
ใส่ดิ
มีประกันใช่ไหม
มีอยู่ค่ะมีอยู่
ที่ตอนนี้หายเนี่ย
มีค่ะมี
ประกันรถหายป่ะ
ค่ะประกันรถหาย
เออได้ไปบอกประกันน่าจะได้รถคืน น่าจะได้รถใหม่
ก็นี่หนูต้องไปคุยกับร้านก่อนนะคะ
หมดประกันเนี่ย
ยังค่ะ
เออดีมากทำไปเลย 14แล้ว ไปง่ายเหลือเกิน
ประมาณ15 5 6 2 นาที ใช้เวลา2 นาที
มันขี่รถวนมาสองรอบอะ
นี่มาถ่ายรูปมา
เนี่ยนะ มันไม่เห็นป้ายทะเบียนมันเลยอะเด็กวัยรุ่นอยู่เลยนี่หว่า
เบอร์ 5
ไม่ใส่ป้ายทะเบียน
ถอดป้ายทะเบียนด้วย
ถอดป้ายทะเบียน
หักยังหักยัง
ออกแล้ว
อะไรมันง่ายจังเลย ฮะ
เอาไปเลยอะ
ยันมันให้ยัน
มันเอาตีนยันไป
คอเองเนี่ยก็ยังง่ายเกินไป
มันไปง่ายอย่างเลยวะ
ถอดป้ายทะเบียน
หักยังหักยัง อะไรมันง่ายจังเลย ฮะ
เอาไปเลยอะ
ยัน มันให้ยันให้
มันเอาตีนยันไป
คอเองเนี่ยก็ยังง่ายเกินไป
มันไปง่ายอย่างเลยวะ
ดีนะของพี่บูมจอดตรงที่อย่างนั้นมันเอาของลูกตารับ
ต้องการตัวเลขข้างบนอะไร อักษรข้างบนอ่ะ รถเราจำไม่ได้อ่ะ อักษรตอน อืม ใช่ไง ฮะ ข้างบนน่ะ มันมีหนึ่งหกกยแล้วก็กรุงเทพแล้วก็เลขเราอ่ะ
เข้าไปเข้าไปยิงเข้าไปไปเข้าไป
ช่วงประมาณตี 1:30พี่ถึงตี 3ครับ
อืม
จากนั้นผมพอมาจอดตี 1:30ผมก็ไปหาเพื่อนลงมาอีกทีตี 3รถผมก็ไม่อยู่แล้วแล้วผมก็ไปเปิดกล้องดูครับเมื่อวานนี่
อือฮึ อ่ะกดเล่น
ครับ มันวนมาแล้วรอบหนึ่งเนี่ย รถผมไม่ได้ล็อกคอไว้แล้วมันก็ถีบออกไปเลย
อืม
มันถีบวนออกไปข้างหลังเลย นี่ไปแล้วสองคน ไปแล้วพี่ วันนั้นผมไปวิ่งไลน์แมนมาครับแล้วก็กลับมาตอนตี 1:30แล้วผมก็มาหาเพื่อนครับ แล้วผมก็กลับบ้านอีกทีตี 3ลงมารถผมก็หายแล้วครับ จากนั้นผมก็ไปแจ้งความครับแจ้งความเสร็จแล้วก็ไปเปิดกล้องดูเมื่อวานก็ได้หลักฐานมาแล้วครับ
แล้วตั้งแต่คนร้ายมากี่คนครับ
มา2 คนครับ
แต่งตัวยังไง
มีคนนึงใส่ชุดเป็นชุดบอลครับแล้วก็กางเกงบอลแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกมาครับอีกคนนึงก็ใส่เสื้อแขนสั้นกางเกงขายาวครับใส่หมวกกันน็อกเหมือนกันครับรถไม่ใส่ป้ายทะเบียนครับเป็นรถเขาเป็นเวฟ100น่าจะ110อะครับ
แล้วเขาใช้เวลานานไหมดูเราดูจากกล้องอ่ะ
เวลาแป๊บเดียวครับเพราะรถผมน่าจะลืมล็อกคอไปครับ ไม่ถึง15 นาทีแล้วเขาก็วนออกไปข้างหลังครับออกทางนู้นครับเขาขี่เข้ามาทางนี้ครับ
อ๋อ
ใช้เวลาแป๊บเดียว
แล้ว รถเรายี่ห้อรุ่นอะไรอ่ะ
เวฟ125ครับ125สีแดงดำครับป้ายทะเบียน6009กรุงเทพมหานครครับ
แล้วอ่ะอยู่ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ70,000 กว่าบาทครับ
ก็ให้ฝากถึงคนร้ายหน่อย
ก็เอาไปแล้วก็
ครับ
เอาไปแล้วก็น่าจะโดนจับนะครับพี่มันไม่น่ามาเอาแล้วครับมันเป็นรถทำงานนะครับ มันเป็นรถเราทำมาหากินนะครับ มันเป็นรถเราจอดไว้ครับมันไม่น่ามาทำอย่างนี้เลยพี่ ก็ขอให้โดนจับไวๆนะครับ
ก็ไอ้ท้ายนี้ฝากถึงทางตำรวจหน่อย
อ๋อตำรวจก็รีบๆตามหารถให้ผมหน่อยนะครับ เพราะรถผมก็ต้องเอามาใช้เหมือนกันครับ มันไม่มีรถขี่แล้วตอนนี้ครับ
เราก็คือเราใช้มาหากินทุกวันนะเนาะ
ใช่ครับวิ่งไลน์แมนนะพี่ถ้าไม่มีผมก็ไม่มีวิ่งเลยครับ
อ๋อ
ไปไหนก็ลำบากเลยครับตอนนี้
รถคันนี้รถ เราผ่อนเงินด้วยตัวเองหรือเปล่า
ใช่ครับผ่อนด้วยตัวเองหมดเลยครับต้องหาด้วยตัวเองครับ
อ๋อตอนดาวก็ดาวเงินเอง
ของ เงินตัวเองหมดเลยครับ
อ๋อ
เราทำงาน